ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้จะมาแชร์เทคนิค ตัดขาแนววัยรุ่นนะคะ ง่ายง่ายค่ะ ไม่ยากแต่ว่า วัยรุ่นชอบนะคะ คือเราจะตัดขาผ้านะคะตัดขาธรรมดาหรือ หลายสไตล์มาแล้วซังซ่าก็ได้ตัดมาให้ดูแล้ว แต่ทีนี้มานี้ซังซังซ่าว่าสไตล์แปลกๆหน่อยนะคะ นานๆออกมาทีนึง ซังซ่าก็เลยจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะมาค่ะ อันนี้นะคะ จากอ่าจากกางเกงขายาวนะคะ ทีนี้ซังซ่าจะมาตัดเป็นอ่าชุดหมีชุดหมีขาสั้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนซังซ่าได้ ตัดไว้แล้วค่ะ อันนี้อยู่ที่สามนิ้วนะคะ สามนิ้ว เราจะทำขอบนิ้วครึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ขาแนววัยรุ่นนะคะ เนี่ยค่ะ มาค่ะ ทีนี้ซังซ่าจะเย็บนะคะ เย็บแบบนี้นะคะ กางออกหน่อยนึงนะคะ ข้างล่างมันจะกว้างแล้วนะคะ เย็บจาก ด้านในก่อนนะคะ บึ๊บ นี่ อันนี้ครึ่งนิ้วนะคะ ครึ่งนิ้ว นะคะ เนี่ยค่ะ ล็อกไว้เลย ล็อกไว้ตรงตะเข็บกันนะคะ เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ด้วย เนี่ยค่ะ ล็อกไว้อย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาฝั่งนี้ค่ะ กางออกหน่อยนะคะ ตะเข็บเนี้ย ให้เท่ากันนะคะกับฝั่งนั้นน่ะ บึ๊บ นี่ เนี่ย เห็นไหมคะ ให้เท่ากันนะคะ บึ๊บ นี่ เพราะว่าขาขาเริ่มใหญ่แล้วนะคะ เย็บปลายขาก่อนค่ะ แหวกปลายขาออกหน่อยนะคะ เพราะว่าปลายขาเขาจะเล็ก เนี่ยค่ะ กางออกนะคะ หลังจากกางออกแล้วเราก็ นี่ค่ะ ให้เท่าเท่ากันนะคะ อันนี้ขาแนววัยรุ่นแหวกออกนะคะ แหวก แหวกให้กว้าง แหวกนะคะ ถ้าเล็กมากแนะนำเสริมผ้านะคะ แต่อันนี้ขยายพอได้ค่ะ ไม่ถึงกับว่าเสริมผ้าให้กว้างเท่าหน้าขา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ แนววินเทจของเด็กอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ไม่ได้ขยายค่ะ ต้องขยายนะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ ถ้าไม่ขยายเดี๋ยว เนี่ยค่ะ ขยายก่อนนะคะ เพราะว่า อ่า ข้างล่างมันจะเล็กไปค่ะ หาแนววินเทจให้วัยรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราก็แหวกแล้วนะคะ แหวก ดึ๊บ นี่ แล้วก็เอาขึ้นมา เนี่ยค่ะ มันก็จะ balance กัน เนี่ยเห็นไหมนะคะ มันก็จะเป็น เดรส เห็นไหมคะ เป็นชุดหมีแบบวินเทจนะคะ เห็นไหม ชุดหมีแนววินเทจของเขานะคะ เห็นไหมคะ ใส่เก๋ๆค่ะ เห็นไหม สังเกตอันนี้ให้เท่ากันนะคะ เนี่ย ชายล่างนี้ให้เท่ากันนะคะ เนี่ย นะคะ ถ้าขาข้างล่างมันแคบต้องแกะออกนะคะ เพราะว่าขึ้นมาแล้วความกว้างเขาจะใหญ่กว่าข้างล่างอะค่ะ ขาผ้าวิธีเทคนิคนะคะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ไปใส่ ไปใส่แล้วทีนี้ก็อยู่ต้นขาลูกค้าเวลานั้นเขาจะขึ้นมาแล้วลักษณะนี้ค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ